ธรรมาราได้เอาไปนะิกสมมันก็เป็นคเหนืนมันก็เกี่ยวกับเสือต้อยู่มันเป็นรองดีก็ือสังธรรมาราในามันเป็นรองดีเป็นรองดีรองงามป้อมมีธรรมาราะาวาในก็เต็มมีศาสนาอะไรนกาเพราะว,ว่าศา,าส,สนาว,ดวัดวราะวาในที่เป็นคืออะที่เป็นคืออ ลองให้ลองมึกลองจำกูเปิงเปลงเขาเปลี uh <si ่ยนมากกบในแหละธรรมะท่าในมันเป็นอันดีนะกบในโซเชียลส่องว่าหรือส่องจับไปตะขาเขาดีคุกจะไหลกว่าป้อมมีธรรมะโลกะูแล้วสิ่งเสมอกบเปิงมีธรรมะโลกะสังมันจริในหลวงอันได้เป็นความโซเซาโต้เขาจับไปต้องกดต้องหน่ ในกบือว่าโลกาในมันอยู่ไรมันยืนยาวไหลอะไรนันมันอยู่กับธรรมะตราก็ในในตรธรรมะในเป็ียนปึงลงมันนี่แหละเผยเพยอยู่ในพระปินเสารกตังจมันนอ่มือปินซึ่งไหนในในพ่อมัดถอมด้วยอันเทียงโคหนึ่งเหมือนซึ่งโซเซียดของมึงกุดน,นว่าโซเซียดของมึงกุดในโฮในโฮ,ในโฮไวในตรรางนั้นศานะส,สนาห้าแห่งปี อ,อันว่านั้นอันจ้ศาสนาวะศาสนาแห่งปีนั้นเจ้ศาสนาวะศาสนาอันว่านั้นมีอยู่ที่คนนั Duncan, ้นจื้อกำมกวยยาวเนาะกัวน้ำตื้อกำมซอมนั่นเดชพลามีมีความเกี่ยวสัมพันธ์เนาะนะศาสนามันกึมอันว่านั้นมันมีอยู่ที่คนกวนจื้อกำมคืออันตื้อกำมนั่นเออเนามันจะวะ ะจะเสียดอเมืองกุดมุกอวิปัตนาเสียดอน้น <c oughs> อเออพวกว่าตัวน,นี้แสดงคนาเจริญหนก่อนตื้อกำนันพระรามีมีมันเสยนียงม,ม,มันอ่ะเตรียมเกี่ยวกับมันอ่ะพระรามีอยู่ก็ยังมันนับถือมันตื้อกำซ้อมมันก่อมผันพระลาะะไหลพิสมเฮาหญ้าใส่พลาพอตื้อกำซ้อมเอาจังก,กำซ้อมเหมืนอนหนังญ้าถูกพลา กอในเยศา,าสนาบางโกปินทนะศาสนาเขาพอมตื้อซ้มอมพวเขาเพิ่มตีคู่เลยล่ะเพิ่มตีมาตื้อกำนะแต่ที่ตื้อกำพวกอนไหนทำดูยังะหลูตัางหู้เหยาตะกาขวาตัางหู้อันเป็นยางไเป็นปริยเตียนเขาปิดสอนของเมืม่อเร็วนอันเจ้าสาวมาปิดอาสิบแดใน,นเปนลี่ยนย่งไงเปลี เป็นตราเป็นศาสนาตารศึกสาเปศาสนากว่าทั้งนั้นก็ในเมื่ออันปร,ริยัติศาสนามีต่างมิเอกเิมเติมมีอะไรแถวเปลี่ยนในก็อน,น,นินสิบเนตราเขาเตียนห้อเนตราปริเวทปฏิบัติกฎเดิมมีอะไรปริเวท่ากฎเดิมเปลี่ยนอะไรทถวก็ในปึงหลวงมันได้เป็นอย่างละะไเ,เป็นการสอนเฮีนอันเป็น bởi này, mưa bầy ly này hỡi hương ai quan, mẫn song thế, kêu rủu, tala thamma xưa này song thế kêu thi hành, mưa biến xưa này này hao ma trui ở sả sao đồng hao, của bởi mai này, bò này này này, ma này bừng bừng này นึกหลวงปองซึ่งอันสอบในเหมือนซึ่งหนังจันอ่อนเส้นใดก็มีสั้นกลางเส้นใดก็มีสั้นหลวงโกมีเนี่ยอันจั้นขั้วน้องวัตธรรมเสริยาเส้นใดมีกว่ามือรักมือเหลียวรู้เส้นนั้นก็เอาที่ยุกยองมือผุดมือหื้อในนะเหมือนซึ่งหนังตามดีโจเส้นในก็หายหยาบหนาละมือเหลียวในก็ออกกันนึกจ้องเอาหนักเส้น เออออกกัดไอ้เจ้าเขาสัมณโจมในมีสองป้ากันเดี๋ยวเมื่อปีกายน่ะยกย่องมีโปมีอยู่กัดดอกเขากัดดอกเขาขึ้นมือปางมือยกย่องที่เขาทางกำหนึ่งเหยืมือขันสร้างกันนั่นป้าในสัมณียกย่องอันวันสัมนีโจมเจอเจอธรรมจักลาราเด่ๆนะมันเป็่นอันเปียกปึงเด่ๆปุถว่าเมืงอวานในย่างหายาบอเมือนจอเขาที่ยกย่องมือพุงมือพื้นนี่ ป็นหนำปันหนึ่งหนำปันสองมืงมันเนี่ยหนำปันหนึ่งคำเดียวนะจาปีนะปีเอ่อปีนั้นยี่หนำปันหนึ่งนะ่ยมุนสกม์ตรงนี้ปอเขาพัดเนี่ปืนมาในี่ตีหันเนาะตีตะกาวเขาตะลึยินเนาะเหมือนเส้นไหนในปีนอยาปีนเย็นหนังตะกาวเขาอ่ะมือเหลียวเนี่เขาหันหมอกหันหมากมาหน่ะเนี่ยเออกันผูกมาหลายปีเมืองเนี่ยป้อนนี่เขามุนสกได้สกใหญ่หนาจากศาสนาตั้งนานเนี่ย biến phúc cụ dân này quảng ma lại bừng lại miêu lúa sẽ là một cá, biến tầm đi chỗ à mương tây hôm nay có giống giống khai miêu à đối với mình cả lỡ dính thì kiêng tuồng hôm này sóng ba này mương tây chẳng tí làm dính mương man có giống hà giả bộ trừng trừng vào một cái này ở sau này này mình biến ăn ọt cả thì cho hầu, lúa sẽ là một cá, nữa sau ăn ọt cả hiến nọ mương này này anh quên cầm phá, อติยันมาติโอกันว่าเป็น PA ว่า MA ว่าอ่า M Finn ว่า PhD ซะจะไหนก็มีกว่าลูกก็ที่เฮาในกว่าฮะสาศาสนา1950นั้นตามมีทาเขาซะไหนนะโอ๋สาซะไหนน่ะอืมศาสธรรมราน่ะในบะเจ้าที่เฮาในมันเป็นอันติดๆบะว่ากันแล้วนะเอออันในนั้นซะไหนในแห่งในลาดาน่ะใครก็ตักเขาจุมๆเฮาหมุนเจ้าจะจุมๆอะลงน่ะ สื่อยู่ทั้งนาศาสนาเนี่ยเฮียงในปุ๊ปปุ๊กูเสื่อมโมลิบโมไลมีอะไรพวกอันไหนเขาถือสือยู่ทั้งนาไหนนะกว่อปุ่งซะไหนอันอ่องมาดิกูเปลงเปลงซาทั้งหมดทั้งสิ่งซะไหนมันเป็ี่นคุ้มหมุนเกื้อสูอันตะเกาเขาจ่ยแถมหนังเก่าหนามันมีที่สังขยาในตะการทั้งหมดนั่นะอุปสงค์ปัจจักาสืบวรรณนัเป็นตะกายิ่งตะการสายทั้งหมดนันะเออ ป่ามันหว่าทั้งหมดทั้งสิ่งย่อมก็ต่างทีสี่เหรียญกดจวยแถมมาเขาว่าซากกว่าดูด้านเงินว่าซากกว่าส่งกําแถมมาเนอธรรมโมดียเอาเนี่ยส่งปิ้นมาส่งไหนเอาเนี่ยนะอันนั้นจะกลาเขาเขาเป็นสกานุสติแหลบคุกจะไหลแล้วหุ่มจมกันในกำนะเขาเป็นอนุโมทนาหุ่มจมกันในกำลองจะไหนนะมันนั่ มันนำเสด็จธรรมรามันดีโจมได้เตะกับเหนวนะเฮาหันบอกหันหมักมันขึ้นมานะดั้งนาหนานะอันนั้ก็เป็น <c oughs> คุณบุญเงาเสแฉเจ้าดงเฮาได้เตะว่าอะไรปักตำม,มาอ,อ, <c oughs> อันไหนเขาไมา่เห็นเน้อในบอกกว่าเนะี่ยเจอกันนะก็เลยก็หลี่เขาได้อะไรหันว่าปีนันออกกันดีนึกจ้องเขาในกว่าห้ำนำนำยาวๆๆๆนะ รอบไหนเมื่อเขามาเกิดทุบทบเจ้าไหนไหนเขาจะอะไรวากามเขาดีตะการเขาน่่เปียดนั้นกามดีตที่เทวะกว็เปิดสังเขาเลยซอยใดแถมแล้วศาสนาลูกไอจูกุศนเขาซอยแถมกับทั้งหมดทั้งสิ่งเจ้าไหนห้างเปียดหลายไหลเขาเจะได้ขันซาก,กว่ากูจัดกูปานะอันเขาเฮ็ดเจ้าไหนเนี่ย มันเปรียบหลายหลายละพอห่มเห็จตรงไหนเอาไหนเฮามีกะกวดมันกว่าสมเฮาใดอันไหนอดีกว่าสมเฮาใดอันแน่เป็นการศาสนากว่าเทศน์ทางนาเทศศาสนาบัวไหนก็มันเคยเป็นดีรูปศาสนาน่ะบัวสิสิ้นก็ห้กวนลีตั้งสิ่งตั้งหลายห้กสัตว์วะตั้งสิ่งตั้งหลายรีเลยเปลี่ยนกล่าวกล่าวมันอยู่หนาเอาไรซวยเถียงซะเลยมันกว่าตั้งหลาย เมื่อเขามาเกิดทบๆเจ้าไหนไหนถือว่าเขาเป็นก้อนกรรมเดียวป่อห้อมกามเดียวทบทบเจ้าไหนไหลนะเออก็เพื่อสังเระในจาที่ทบทบเนื้อศาสนานะเหมือนสังหวัดจารีเป็นก้นก็หยับหนาทรกว่าตะเกาขดใดๆยิ่งหนุ่มตลาดเจ้าไหนเป็นก้นก็หยับยากหนาวะทบทบเนื้อศาสนาก็หยับยากหนาเป็นการหยับยากเตะกัมเดาะ bố cả giá sở sở miêu cầu mũ hù này và biến đang miêu cầu bẹt hù này lạy tí nữ bố ẩm cửa hút thốt nơ sở sở nà hô hiểm ca bên cả bình sở đang miêu đôi <laughs> có ka đang miêu thế cả ẩm dơ cả bình sát hô cầu mũ hù đá lạ thẹn xa quả mân nơ cả này nằm lạ đi này กบืองกบือกามเฮานั้นมันเหุเปลี่ยนี่ตาดีไลมาโคบทุบหน้าศาสนาเนี่ยมันง่ายๆต้มเลยพระเป็่นสาเาหพระเป็่นสาเฮานหนน้เปลี่ยนพระมาสีสังเขปเพียบารมีสีสังเขปไปเ้นกําผาในมือตะกาวห4สีสังเขปไปเซนหนึ่งกัาผานว่าในเจนจาตรุ mình hưởng một cái <laughs> à sang khe nương sang khe anh hao hoang hoa ắt định chia à à sang khe anh em nấp sản lại mà nấp sản lại cái này mờ nương cặp cầm phá này mất nấp sản lại này nè à nấp miêu này bố bà ở สัตตินชาบัวในสืงมีต่งญ้าตั้งหลังนึงนั่นอยู่ปากสี่สิบตัวบัวเจ้านายห้องจงว่าเขาโดนอะอมเขาจห้องเสือหรอกบเจ้านจยสองห้องกันว่าซื้ออตินชียานับส่วนในวันไหนนะอํานับอันสอนในเสื่องไหนในมีอยู่สี่กําเดียวนะสี่สังเขกําเียวออวเจ้าน่ะมันจังนับส่วนใดอ่ะ สีสังเกตปลายเสยนหนึ่งกำพาวะสมมีพระราโปลายสัวพระลาโปลเศร้าเปีดสัวตะกาว่าส karaoke, JASON, ีสังเกตปายเสยนกำพาใหพระเป็นสองโคใมีพระาโปอยู่เศร้าเปียสู่ไว้รู้มาจาในมันนั่เกิดสีเรนั่นแหละนจะผิดสังมันอีดเรานั่นแหละพวมาด้วยน่ยมันหยาบหนาดน่ะแต่ที่มีพระราหนึ่งสู่ก็หยาบหนาง เขาจะไปกาว่าสีสังเขปใบเซนกำพากวนล้นะเขามาว่นเอาสังเขหนึ่งไปแต่สีสังเขในเออเขาม่หวาเขามาวนเอาเซนกำพากไปไปเซนกำพากัเขามาวนออกกันไรเงี้ใบเซนกำพานใบเซนกำพานในเอาเศร้าเปียกสู่ได้มามามาหันตัวรึมากินตัมาซาตรึ ป้อมอ๊ะซ่าในแน่ดีเลยมอกอยู่สามหิ้งปลายกันไหนป่งว่ากำพาสามหิ้งปลายเนี่ยจะมีพระหนึ่งส่วนะตู้หรอ